สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาสวัสดีตอนเช้าวันที่สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกทุกท่าน คลิปนี้มาตาม น้อยมัดร่วมกันท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมฮานอยมัดร่วมเมื่อวานนี้ กะ ปังอีกแล้วท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ ฮานอยมัดร่วมแอดมินหนูน้อยไหม ปังสิบห้ามือติดแล้วเด้ท่านผู้ชม มื้อนี้อ่า อยากจะเสียวเด้อท่านผู้ชมเขาสิบห้ามือติดแล้ว พ่อแม่พี่น้องอ่าตั้งแต่มื้อนี้ ระมัดระวังแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่มันมันคือข่าวยาวแท้จังใด มันคือข่าวยาวแท้ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้แตกสามรอบพิเศษปกติ วี ไอ พี อ่ามื้อนี้หนูน้อยอยากให้พ่อแม่พี่น้อง ระมัดระวังแน่เด้อค่ะเด้อ มันคือข่าวยาวคักแท้ท่านผู้ชมปกติเต็มที่มันก็สิบงวดสิบเอ็ดงวดนึงเด้ อันนี้มันมาสิบห้างวดแล้วไหม จังใดท่านผู้ชมเมื่อวานนี้โชคมานกันบ่ท่านผู้ชม อ่าเมื่อวานนี้เด่นหกกับเจ็ด มาคือเก่าท่านผู้ชมหกกับเจ็ด เมื่อวานนี้มาตามนัดเนาะท่านผู้ชม อ่าแนวทางตัวเลขเป็นไปตามที่แอดมินหน่อยวิเคราะห์เอลีเมื่อวานนี้ อ่าเด่นหกกับเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดมาตามนัดเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้สามตัวบ่แตกเนาะค่ะเนาะสามตัวบ่แตกท่านผู้ชมแต่ว่าแตกสามรอบ อ่ารอบกาชาดนี่บ่มีครูจับเด้อค่ะเด้อ เขาแต่สายรูดท่านผู้ชมสายวิ่งสายรูด พิเศษ รอบพิเศษหกศูนย์ท่านผู้ชม น้องหน่อยว่าน้องหน่อยบ่มักหกหกยังมาอยู่เนาะค่ะเนาะเนี่ย ถ้าแม่น้องหน่อยมักหกติเมื่อวานนี่หกกับเจ็ดนี่สิได้แบบว่า เจาะแตกทั้งสอง ชุดเลยเด้ท่านผู้ชม บัดที่นี้ต่อมาปกติปกติหาศูนย์ ศูนย์หาตัวกลับท่านผู้ชมศูนย์หาตัวกลับ สำหรับท่านใดที่รูดเจ็ดได้ตั้งแต่รอบพิเศษผุนเด้อค่ะเด้อ ท่านใดรูดเจ็ดเพราะว่าเลขออกหาเจ็ดสองเด้อท่านผู้ชม วี ไอ พี เจ็ดสี่ตรงๆมาตามนัดท่านผู้ชมชุดวัดใจ อ่าพ่อแม่พี่น้องไปฮอดบ่น้อชุดวัดใจแอดมินหนูน้อย แตกเจ็ดสี่ตรงตรงๆรอบ วี ไอ พี ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เขาสามรอบ ถ้าบ่อยากพลาดต้องสิบห้าคู่วินดิท่านผู้ชมสิบห้าคู่วินถึงจะได้กำไรหน่อย แต่ว่าบ่ขาดทุนดิท่านผู้ชมบ่ขาดทุน เอาสำหรับท่านใดที่ถืกหนูน้อยยินดีนำเด้อค่ะเด้อขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่าน สำหรับมื้อนี้ มาตามต่อท่านผู้ชม ตามต่อกันเลยฮานอยมัดรวม เอาสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบอย่าลืมกดติดตามบ่มักคือเลื่อนผ่านเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้ท่านผู้ชมมื้อนี้ แอดมินหนูน้อยสิไปจุดธูปกับพี่สาวเด้อค่ะเด้อ จุดเลขธูปรัฐบาลไทยท่านผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยวสิ นำมาลงให้ ต่ำไปแต่ลาวพีเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยว่าต่ำไปแต่ลาวฮอดรัฐบาลไทยโลด ส่วน เลขธูปหนูน้อยจุดแล้วเด้ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาได้ สองสามหก เดี๋ยวหนูน้อยอ่าลงให้เด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องสิสับสนบ่ท่านผู้ชม เลขธูปหนูน้อยกับเลขธูปพี่สาว คนละอันเด้ท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวลงหลายพ่อแม่พี่น้องก็สิว่าหลายโพด บ่ สิเอา ทั้งสองบ่ท่านผู้ชมหรือว่าจั่งใด อ่า เดี๋ยวเลขธูป หนูน้อยขึ้น บอร์ดให้เด้อค่ะเด้อขึ้นบอร์ดให้ท่านผู้ชมของหนูน้อยจุดแล้ว ของหนูน้อยจุดตั้งแต่เมื่อวานยามกลางคืน หนูน้อยสิจุดวันพระท่านผู้ชม อ่าแต่ว่าของพี่สาว เพิ่นสิจุดอ่ามื้อนี้ มื้อนี้ล่ะมื้อนี้เช้า อ่าเก้าโมงเพิ่นสิจุด อ่าของพี่สาวเลขธูปเพิ่นเข้ามาสองงวดติดแล้วเด้อค่ะเด้อจุดสองงวดได้สองงวด เจ้าที่อยู่หันเพิ่นดีท่านผู้ชมเพิ่นให้ อ่าเพิ่นย้ายไปใหม่ บัดที่นี้งวดนี้เป็นงวดที่สามเด้ท่านผู้ชมเทียบเป็นยังบุญ อ่า นำเพิ่นนะคะนะ รัฐบาลไทยท่านผู้ชมของพี่สาวของพี่สาวรัฐบาลไทย ส่วนของหนูน้อย ฟาดไปตั้งแต่ลาวเลยเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวหนูน้อยขึ้นบอร์ดให้ท่านผู้ชม เพราะว่าหนูน้อยจุดออกทางลาวทางรัฐบาลไทย เด้อท่านผู้ชม ธูปอ่าดอกแรกหนูน้อยจุด ออกลาวบ่ออกไทย ดอกที่สองหนูน้อยมาจุดใหม่ออกไทยเด้ท่านผู้ชมเพราะว่าดอกนั้นมันออกลาวไปแล้วหนูน้อยก็เลยมาขอเพิ่นใหม่มันก็เลยได้ไทยงวดที่ผ่านมาจบหกสาม มาที่นี่งวดนี้ อ่าตำตั้งแต่ลาวเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหนูน้อยขออ่าปู หนูน้อยขอตั้งแต่ลาวฮอดไทยถ้าบ่ออกลาวก็ขอไปให้ออกไทยหนูน้อยว่าจังซี่เด้อค่ะเด้อ อ่าก็บ่รู้ว่าสิมาบ่มาเนาะค่ะเนาะความเชื่อส่วนบุคคลท่านใดมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อเอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ระมัดระวังแน่เด้อค่ะเด้อ แนวทางแอดมินหนูน้อยเขายาวมาสิบห้ามื้อติดแล้วท่านผู้ชมหนูน้อยก็อยากให้หลุดอยู่ดอกท่านผู้ชม อ่ามันจังเล่นได้สำบายใจไหม อ่าถ้าหลุดแล้ว ล่อล่อให้เขาหลุดบ่เกินสองมื้อท่านผู้ชมบ่เกินสองมื้อล่อให้เลขเขา ไปได้สบายสบายเลยท่านผู้ชมห้ามื้อหกมื้อเจ็ดมื้อแปดมื้อสิบมื้อก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะอันนี้สิบห้ามื้อติดแล้วมันเสียวเด้อท่านผู้ชมมันเสียว โปรดระมัดระวังนำตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเด้อค่ะเด้อเอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางฮานอยมัดรวมเลขจับวินอ่าวันนี้นะคะ เด่นสี่ ห้า หนึ่ง สอง สามเจ็ดเลขเด่นจับวินสี่ห้าหนึ่ง สองสามเจ็ด เด่นสี่กับห้า ก็สิว่าติท่านผู้ชม เลขเด่นหนูน้อยมันบ่ชนกับประจำวันเลยมันก็เลยบ่เด่นหนูน้อยก็ย้านเสียวมันสิไปมือใดเท่านั้นล่ะ อ่าวิ่งห้ารูดห้าเด้อค่ะเด้อ วิ่งห้ารูดห้า สิบห้าคู่วินนะคะมีสี่ห้า ระมัดระวังกันด้วย สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องทักแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ ห้าเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด สองสาม สองเจ็ดและสามเจ็ดนะคะ เดี๋ยวถ้าแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้หนูน้อยตั้งกล้องจังใดมันอยู่ไกลท่านผู้ชมมันอยู่ไกล เขียนบ่ถึง อ่า เด่นสี่กับห้าวิ่งห้ารูดห้า ซ้ายวิ่งซ้ายรูด คันหนูน้อยว่าบ่ต้องวิ่งรูดสุดซอยอย่าไปเด้อค่ะเด้อได้แล้วคือหยุดนะคะเพราะว่ามันบ่เด่นท่านผู้ชม มันบ่เด่นมันอาจจะมากอะไรแค่รอบเดียวคู่เดียว นี่เลขเด่นสองตัวนี่ ตัวที่จะวิ่งรูดได้ อ่ามันเป็นเลขติดเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่จะวิ่งรูดยาวหอดรอบ วี ไอ พี เดี๋ยวหนูน้อยสิบอกว่ามันรูดได้ตัวใด อ่า แต่ว่า อ่าหนูน้อยเจาะให้รูดห้า ต้องดึงสูตรที่เด่นในสูตรออกมาแม่นบ่ท่านผู้ชมหามันบ่เด่นปานใดแต่ว่ามันกะ มันเด่นในสูตรหนูน้อยมันบ่เด่นชนประจำวันมันอาจจะรูดไป บ่ฮอดรอบวีเด้อค่ะเด้อ อ่าเด่นประจำวันบัดที่นี่ท่านผู้ชมเด่นประจำวันชนกับอ่าในสูตรหนูน้อย อ่า สองสามเจ็ด อ่ามันมาชนกับเลขติดพี่ท่านผู้ชมมันมาชนกับเลขติดคือจังเมื่อวานนี่ ถ้าเลข เด่นหนูน้อยนี่สี่หามามื้อนี้ มีลุ้น มีลุ้นเจาะแตกคือมื้อวานนี่ท่านผู้ชม มีลุ้นเจาะแตก อ่าหกคู่เด่นเน้นเจาะ อ่าหนูน้อยเจาะให้ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ อยี่ใส่ล่ะท่านผู้ชม บ่แม่นท่านผู้ชมหนูน้อยบ่ผิด อ่าห้าสองห้าสาม ห้าเจ็ด สี่สอง หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด บัดที่นี่ถ้า มันมากคือจังเมื่อวานนี้นะท่านผู้ชมมากคือจังเมื่อวานนี้ โอกาส สองคู่วัดใจ ก็สิเป็นสี่สองเด้อท่านผู้ชม โอกาสแตกอีกสองชุดวัดใจสี่สองกับห้าสอง เท่านั้นเด้อท่านผู้ชม โอกาสสิแตกชุดวัดใจถ้ามากคือจังเมื่อวานเปอร์เซ็นต์มื้อนี้สูงมาก อาจแต่ว่ามื้อนี้เลขสิมาบ่มาบ่รู้เด้อค่ะเด้อ ถ้าเปอร์เซ็นต์มาชุดวัดใจ อ่ามีเปอร์เซ็นต์เจาะแตกอีกก็คือสี่สองกับห้าสอง บัดที่นี่ห้านี่รูดยาวบ่ได้ ท่านใดที่อยากจะรูดยาว รูดยาวฮอดรอบ วี ไอ พี สายวิ่งสายรูด หนูน้อยอ่า เจาะให้ตัวนี้เด้อค่ะเด้อตัวนี้รูดยาวเด้อท่านผู้ชมเนี่ย ฟังคลิปให้จบเด้อค่ะเด้อ ท่านใดอยากจะรูดเง่า รูดสองสุดซอยนะคะ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อแล้วก็ระมัดระวังนำท่านผู้ชม เพราะว่าแนวทางตัวเลขแอดมินหน่อยเขา สิบหามือติดแล้วเมื่อวานนี้ แตกสามรอบ เปอร์เซ็นต์มือนี่หลุด กะหาสิบหาสิบ อ่าเปอร์เซ็นต์เขากะหาสิบหาสิบคือกันดิท่านผู้ชม จันทร์อังคารนี่ระมัดระวังเลย ระวังแนวทางจะหลุดเด้อท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมาเป็นชุดสามตัว สามตัวยี่สิบคู่ สำหรับผู้เพิ่นมักเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ ท่านใดบ่มักก็คือเลื่อนผ่านท่านผู้ชม มักสามตัวมักสองตัว ก็มีนะคะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีมักบ่คือกันท่านผู้ชม บางท่านเพิ่นมักเล่นสามตัวบางท่านเพิ่นมักเล่นสองตัวเนาะค่ะเนาะ คือจังหนูน้อยหนูน้อยก็บ่ไปเด้ท่านผู้ชมสามตัวมันบ่ได้เข้าซุมื้อแหม หนูน้อยเอาสองตัวดีกว่า หามือสิบมือพุ่นเด้ท่านผู้ชมเขา อ่า คือจังสถิติ สิบห้ามื้อล่ะท่านผู้ชม อ่า รอบแรกบ่เข้าก็ตามรอบสองรอบสองบ่เข้าก็ตามรอบสามก็ตามได้ท่านผู้ชมฮานอยตามได้แต่ว่า สิได้กำไรหน่อย แล้วแต่ผู้มักนะคะเนาะ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟันก็สั่งจองไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อหลังปีใหม่ส่งให้ท่านผู้ชม กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก แล้วก็สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวล้างหน้าถูตัวได้นะคะ กาแฟกล่องละ สองร้อยหกสิบ บาท สองกล่อง ห้าร้อยยี่สิบ บาทส่งฟรี ยาสีฟัน หลอดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สองหลอด สามร้อยแปดสิบ บาทส่งฟรี อาสบู่แพ็คละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีตั้งแต่แพ็คแรกแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเด้อขอให้เฮงเฮงปังปังทุกทุกท่าน พอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ